สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natthakan Prom-in ห้อง SDM 2/1 วันนี้จะมานำเสนอหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหัวข้อการแก้ปัญหาที่จุดเล็ก คำว่าแก้ปัญหาที่จุดเล็ก หมายถึงการเริ่มต้นแก้ไขปัญหาจากสิ่งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือปัญหาที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นลุกลามจนกลายเป็นปัญหาขนาดใหญ่ในอนาคต หรือเพียงสร้างพื้นฐานที่มั่นคงในการพัฒนาในระยะยาว แนวคิดนี้สอดคล้องกับพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เน้นให้เริ่มต้นแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่เล็กที่สุด หรือปัญหาที่เกิดขึ้นใกล้ตัวก่อน เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตได้อย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพค่ะ โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มักเริ่มต้นจากการแก้ปัญหาของคนในท้องถิ่นและชุมชนที่มีปัญหาต่างๆ โดยเริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหาที่แท้จริงในระดับพื้นฐาน เช่น การเกษตรหรือการจัดการน้ำในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเป็นปัญหาที่สามารถแก้ได้ในระดับเล็กๆ และค่อยๆ ขยายผลไปยังระดับที่ใหญ่ขึ้น ตัวอย่างโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่พระราชทานแนวทางให้เกษตรกรจัดการที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากการปรับการใช้ที่ดินในครัวเรือนให้เหมาะสม เช่น การแบ่งที่ดินออกเป็นส่วนๆ สำหรับทำการเกษตรปลูกพืชผลไม้ อาชีพวิศวกรรมและเทคโนโลยี การพัฒนาโปรเจกต์ใหม่วิศวกรสามารถเริ่มจากการทดลองในขนาดเล็ก เช่น การสร้างโปรโตไทป์ของผลิตภัณฑ์ หรือการทดสอบเทคโนโลยีในระดับที่สามารถควบคุมได้ เช่น การสร้างโมเดล 3D หรือการทดลองใช้ระบบที่เล็กก่อนพัฒนาไปสู่ระบบที่ใหญ่ขึ้น หลักการแก้ไขปัญหาที่จุดเล็ก สามารถนำไปใช้ในทุกอาชีพที่ต้องการการพัฒนาอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ โดยเริ่มจากการทำความเข้าใจและแก้ไขปัญหาเล็กๆ ก่อนที่จะขยายไปสู่การแก้ปัญหาหรือพัฒนาผลลัพธ์ในระดับที่ใหญ่ขึ้น การเริ่มจากจุดเล็กๆ ช่วยให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น ปรับปรุงระบบอย่างเป็นขั้นตอนและลดความเสี่ยงในการดำเนินงานได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้การเริ่มจากจุดเล็กๆ ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงในการทำงาน แต่ยังทำให้สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงได้ทันที ก่อนที่จะขยายไปสู่การพัฒนาในระดับใหญ่ ซึ่งนำไปสู่การแก้ปัญหาหรือการออกแบบที่มีคุณภาพสูง และตรงตามความต้องการของผู้ใช้หรือผู้บริโภคในระยะยาวค่ะ